ดาบเล่มนี้คือดาบที่ฮีโร่ที่แท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถดึงออกได้ และเขานั้นไม่ใช่ และนี่คือดาบแห่งวีรบุรุษ ซึ่งเป็นดาบที่ถูกปักอยู่บนแท่นหินแห่งหนึ่งในถ้ำของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และมีตำนานเล่าว่า มีเพียงวีรบุรุษที่แท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถดึงดาบนี้ออกมาได้ โดยวีรบุรุษคนนั้นจะเป็นผู้ที่พิชิตจอมมารและนำความสงบสุขกลับคืนสู่โลกอีกครั้ง ซึ่งฮิมเมล นักดาบผู้กล้าหาญหนึ่งในสมาชิกปาร์ตี้พิชิตจอมมารได้พยายามดึงดาบเล่มนี้ออกมา แต่กลับทำได้ไม่สำเร็จทำให้หญิงสาวผู้นำทางฮิมเมลมายังถ้ำนั้นถึงกับถอนหายใจและบอกกับเขาว่า เขานั้นไม่ใช่ผู้กล้าที่ถูกเลือก คงจะต้องรอต่อไปเท่านั้น แต่สิ่งที่ฮิมเมลได้ตอบกลับมานั้นทำให้ฟรีเรนถึงกับอึ้ง เพราะเขานั้นได้บอกไว้ว่า ถึงแม้เขาจะไม่ใช่ผู้กล้าที่ถูกเลือกตามคำทำนาย แต่เขานั้นก็จะคงเดินหน้าต่อไปและล้มจอมมารให้จงได้ และคำพูดของฮิมเมลนั้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะเขาคือคนที่สามารถล้มจอมมารลงได้ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ถึงกับต้องนำดาบไปซ่อนเอาไว้เพื่อให้เหมือนกับฮิมเมลนั้นเป็นผู้กล้าที่แท้จริงและได้ดึงดาบออกไปแล้ว เขานั้นไม่ใช่ผู้กล้าที่ถูกโชคชะตาเลือก แต่เขานั้นคือผู้กล้าที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตา